สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ยูซ่าประทีวันนี้อยู่กันกับอยากเล่าสปอยหนังในภาพยนตร์เรื่อง Jurassic Game โคตรขนโชดเกมไดโนเสาร์ชื่อไทยเนี่ยอันนี้ตั้งเองนะครับเพราะงั้นถ้าใครจะไปหาดูภาคไทยที่ไหนแล้วก็ไม่มีนะฮะสำหรับสปอยเรื่องนี้เรียกได้ว่าอยากทำล้วนๆครับไม่มีใครขอและไม่มีใครบอกแต่รับประกันว่าสนุกโหดมันฮาแน่นอนและถ้าใครพร้อมจะฟังสปอยกันแล้วอย่าลืมเอานิ้วไปจิ้มปุ่มไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย และเรื่องราวของ Jurassic Game นั้นมันมีอยู่ว่าในโลกอนาคตของเราที่การเล่นเกมนั้นมีผลเป็นอย่างมากในชีวิตประจำวันกฎหมายที่ว่าด้วยการนำเกมมาใช้จัดการกับเหล่าอาชญากรจึงเริ่มขึ้นโดยใช้ธีมในรูปแบบเกมของ Battle Royale Survival ฆ่ากันให้ตายจนเหลือนายคนเดียวซึ่งก็ได้ทั้งแรงสนับสนุนและแรงต่อต้านจากประชาชนทั่วไปเพราะกติกานั้นมันง่ายมากครับนั่นคือของรางวัลของอาชญากรที่ไม่ว่าคุณจะทำผิดเลวร้ายมาถึงขั้นไหนที่อาจจะมีโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตคุณก็สามารถมีประวัติเคลียร์และเอาตัวรอดออกมาใช้ชีวิตเป็นปกติสุขเฉกเช่นประชาชนทั่วไปขอเพียงแค่คุณชนะเกมนี้ก็พอและเกมในครั้งนี้นะครับถูกจัดขึ้นในธีมของจูราสสิกหรือเอาตัวรอดท่ามกลางไดโนเสาร์และแน่นอนมันก็ยังคงคอนเซปต์กฎเดิมไม่โดนไดโนเสาร์แดกก็ฆ่ากันตายเพื่อเป็นที่หนึ่งให้ได้และหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันเนี่ยก็มีอยู่หนึ่งคนครับที่ดูเหมือนจะ popular ที่สุดในหมู่คนดูนั่นก็คือพระเอกของเราทักเกอร์ผู้ที่มีคดีติดตัวร้ายแรงอย่างการสังหารภรรยาตัวเองโดยการปาดคอเธออย่างโหดเหี้ยมอำมหิตแต่ว่าก่อนที่การถ่ายทอดสดจะเริ่มขึ้นเนี่ยก็ดันบอกว่าตัวของเขานั้นถูกจัดฉากและปลักปำแถมจากการสัมภาษณ์จากลูกชายและลูกสาวของเขาก็ไม่เชื่อว่าพ่อของเขานั้นเป็นฆาตกรฆ่าแม่แถมยังได้ประกาศออกสื่อทีวีว่าเขาจะไม่ฆ่าใครสักคนและชนะในเกมนี้ให้ได้เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนทั่วโลกเห็นว่าตัวของเขานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์และเมื่อทุกอย่างถูกจัดแจงเข้าที่เรียบร้อยพวกเขาก็เริ่มเปิดโปรแกรมเพื่อยิงยากล่อมประสาทเข้าสู่สมองพวกนักโทษและเริ่มพาพวกเขาทั้งหมดวาร์ปเข้าสู่เกมและเมื่อทุกคนเริ่มได้สติสตังกันขึ้นมาเนี่ยก็พบว่าพวกเขาอยู่ในโลกอีกโลกใบหนึ่งที่ได้ถูกจำลองขึ้นมาแบบสมจริงสมจังพร้อมๆกับการปรากฏตัวของ The Host หรือเรียกง่ายๆว่า GM ที่มีความสามารถในการควบคุมเซิร์ฟเวอร์และปรับแต่งอะไรก็ได้ตามใจนึกเจ้า Host ก็ได้เข้ามาและเริ่มอธิบายกฎกติกาทุกอย่างให้กับทุกคนได้ฟังไม่ว่าจะเป็นพวกนายจะต้องสร้างความบันเทิงให้แก่ผู้ชมที่ดูออนไลน์อยู่ในตอนนี้โดยการเป็นผู้ชนะเพียงคนเดียวให้ได้ฉันไม่แคร์ว่าพวกนายหรือพวกเธอจะใช้วิธีไหน แต่จงอย่าลืมกฎนะจำไว้ ถ้าพวกนายบาดเจ็บหรือตายที่นี่เท่ากับตายจริงๆ และฉันนั้นเตรียมเกมสนุกๆให้กับพวกนายไว้ได้เล่น โดยพวกเขาจะต้องผ่านด่านทั้ง 3 ที่ทาง The Host เป็นคนสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมา ในด่านแรกนั้น พวกเขาทั้งหมดจะต้องรีบหนีเอาตัวรอดเพื่อไปให้ถึงจุด safe zone ภายใน 1 ชั่วโมง โดยมีปลอกคอระเบิดที่คอยจับเวลาไว้ และมันจะเริ่มเปลี่ยนสีบอกเมื่อพวกนายเข้าใกล้จุดมุ่งหมาย สีเหลืองคือใกล้แล้ว สีแดงคือไปไกลแล้ว ส่วนสีเขียวคือนายมาถูกทาง ส่วนด่านที่ 2 นั้นก็คือเขาวงกตกับฝูงแร็พเตอร์ และด่านที่ 3 นั้นคือทุ่งระเบิดและเทอราโนดอน และ The Host ยังมีเซอร์ไพรส์โดยการมีด่านลับด่านที่ 4 ที่ได้เก็บไว้ฮาเฮให้กับพวกเขา เมื่อพูดจบเขาก็เริ่มต้น Jurassic Game โดยการเสกไดโนเสาร์อย่างไทแรนโนซอรัสเร็กซ์โผล่มาเลยเริ่มไล่ฆ่าพวกเขาทันที เอ้าหนีไป ไม่งั้นจะโดนเด็กเอานะครับไอ้เจ้านักโทษทุกคนเนี่ยก็มาอยู่แล้วครับ เห็นไดโนเสาร์โคตรสมจริงขนาดนั้นก็รีบเผ่นกันเลย ติ้ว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 แต่ว่าก็มีตาแก่คนนึงนะครับ ที่แกเนี่ยเผ่นหนีกับเขาไม่ได้เพราะก้าวขาไม่ออกก็เลยตกเป็นอาหารของเจ้าทีเร็กไป แถมในตอนเดียวกันนั้นไอ้เจ้า The Host ก็ยังออนไลน์บอกกับท่านผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยบอกว่าไอ้ตาแก่คนนี้เป็นอาชญากรที่แทบจะไม่มีใครเห็นใจเขา เพราะตัวของแกเนี่ยมีคดีที่ร้ายแรงอย่างการไป bomb โรงเรียน จนมีเด็กได้รับลูกหลงและตายกันเกลื่อน ถ้าพวกคุณคิดจะเสียใจให้กับหมอนี่คิดให้ดี ก่อนจะเริ่มสั่งให้ทีมงานปลดเอาร่างของเขาไปเก็บ ส่วนทางด้านคนอื่นในเกมเนี่ยก็พยายามที่จะเอาตัวรอดวิ่งหนีไปยัง safe zone กันต่อไป ซึ่งในตอนนั้นมีหนูจอยที่เป็นเด็กวัยรุ่นและอายุน้อยที่สุดในบรรดาผู้เข้าแข่งขัน เธอก็ไปเจอเขากับไอ้เจ้าอ้วนดำอย่างเจ้าอาชญากรเดวิดแบ็กแบร์นักค้ายาตัวเคือง และฆ่าปิดปากผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วนไอ้เจ้าเดวิดเนี่ยก็เข้าจู่โจมเธอทันทีครับซึ่งเธอก็ถูกบีบคอจนเกือบจะตาย แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากทักเกอร์ที่พุ่งเข้ามากระแทกเจ้าแบ็กแบร์จนกระเด็นไป และเมื่อทั้งสองเนี่ยตั้งหลักกันได้แล้วก็เข้าห้ำกันทันทีฮะแต่มีเหลือพอพระเอกคนดีของเราจะสู้มันได้ ทักเกอร์ก็ต้องใช้วิธีสกปรกโดยการขยุมไปที่ดิน ก่อนจะปายัดใส่หน้ามันและตามด้วยหินแข็งปักปักจนเจ้าเดวิดแบ็กแบร์ถึงกับล้มฟุบในทันที และเมื่อเห็นว่าไอ้เดวิดเนี่ยมันสิ้นฤทธิ์แล้ว เขาก็บอกให้เธอเนี่ยรีบมุ่งหน้าไปต่อ ฉันจะคอยช่วยเธอเอง แต่แทนที่อีเด็กจอยนี่มันจะหนีไปนะครับก็คว้าหมับไปที่ก้อนหินใหญ่ยักษ์แล้วก็นำฟาดไปที่หัวของมันจนแหลกเละฮะแถมยังหันมาหาเขาแล้วบอกว่าคุณเป็นตุ๊ดหรือไงอ่ะไอเกมนี้มันต้องฆ่ากันมันถึงจะรอดเว้ยแถมในจังหวะที่ทักเกอร์นั้นกำลังเผลออีนางเด็กจอยคนนี้เนี่ยก็อัดไปที่ไข่เขาอย่างจังและเริ่มใช้เชือกที่เธอเจออยู่แถวนั้นเข้ารัดคอและตึงเขาไว้กับต้นไม้และก่อนจะจากไปเนี่ยเธอยังอัดไข่เขาไปอีกรอบและพูดว่าแค่เช็คดูเนี่ยว่าเป็นตุ๊ดจริงหรือเปล่าซึ่งคนที่ดูออนไลน์ตอนนั้นเนี่ยก็ตกใจมากครับเพราะไม่คิดว่าเด็กกระโปรงอย่างอีเด็กจอยนี่มันจะทำแบบนี้ได้ไอ้ฝั่งของเจ้า host เลยเสริมกับคนดูว่าอย่าปล่อยให้ไซส์และขนาดนั้นหลอกตาเพราะอีเด็กคนนี้เนี่ยมันเป็นนักฆ่าและเป็นฆาตกรโรคจิตชอบปั่นหัวเหยื่อและฆ่าอย่างโหดเหี้ยมและมันค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังหน่อยที่ตัวละคร popular จะต้องมารีบตายในช่วงต้นเกมแต่มันจะเป็นอย่างนั้นแน่เลยครับเพราะอยู่ดีๆเชือกที่รัดคอเขานั้นก็ขาดลงพอกับการปรากฏตัวของตัวละครใหม่อย่างเลนไอ้หนุ่มเซาหลินที่มาช่วยเหลือเขาไว้ และบอกว่าพวกเราต้องร่วมมือกันเพราะตอนนี้มีแร็พเตอร์3ตัวกำลังไล่มาแล้วซึ่งทางทักเกอร์เนี่ยก็ยอมร่วมมือกับเขาได้โดยดีครับและเริ่มช่วยเหลือกันเพื่อมุ่งหน้าไปยัง safe zone ต่อไปทางฝั่งอีกด้านหนึ่งของอาชญากรก็ได้มี2พี่น้องจอมค้ายาที่กำลังไล่ตอนเจ้าพ่อค้ายาเสพติดเพื่อหวังจะอัดเขาให้จมตีนและในระหว่างที่ทั้ง3คนกำลังเคลียร์ใจกันอยู่นะครับก็บังเอิญว่าพวกเขาไปเห็นฝูงแร็พเตอร์3ตัวกำลังจ้องมึงทึงมึนงงกับเหตุการณ์ที่เห็นอยู่ตรงหน้าไอ้เจ้าสองพี่น้องเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็บอกว่ามึงเข้ามาเลยเดี๋ยวกูจะอัดให้ยับแม่ไอ้เจ้าแร็พเตอร์เนี่ยก็ไม่รอช้าพุ่งพรวดเข้าหาพวกเขาทันทีแต่ว่าโปรแกรมนั้นก็ดันหายไปซะก่อนครับซึ่งเป็นฝีมือของเจ้า The Host GM นั่นเองและสาเหตุที่เขาทำอย่างนั้นเนี่ยเพื่อต้องการเรียกเรตติ้งยิ่งมีดราม่าเนี่ยคนดูก็ยิ่งเยอะนั่นก็เพราะว่าคำพูดของพ่อค้ายาที่เสนอให้แก่สองพี่น้องอย่างการช่วยเหลือแม่ของพวกเขาที่กำลังป่วยเป็นมะเร็งอยู่ให้หายจากโรคร้ายนี้ได้ถ้าหากทั้งสองคนช่วยเหลือเขาให้รอดออกไปได้อะนะไอ้คนเป็นพี่เนี่ยก็นึกเป็นห่วงแม่ขึ้นมาก็เลยคิดจะเอาด้วยแต่คนน้องเนี่ยก็เตือนครับบอกว่ามึงจะบ้าเหรอถ้ามันช่วยเราได้จริงๆเนี่ยมันจะมาอยู่ที่นี่กับเราเลยมึงคิดหน่อยดิไอ้คนพี่เนี่ยก็ยังยืนยันนะครับว่าจะช่วยเหลือไอ้พ่อค้ายานี้จนกระทั่งทั้ง3หน่อเนี่ยก็พากันไปยัง safe zone ได้สำเร็จซึ่งพอไปถึงนะครับพบว่าทุกคนเนี่ยได้มาอยู่ที่ stage 2หรือด่าน2กันเรียบร้อยแล้วและฉับพลันนั่นเองไอ้เจ้า The Host ก็ดันโผล่มาในรูปแบบของโฮโลแกรมอีกครั้งพร้อมกับยื่นกติกาใหม่ในด่านที่2ให้พวกนายเห็นหน้าจอเขาวงกตที่อยู่ด้านหลังนั้นไหมใครก็ตามที่ลากเส้นจากเขาวงกตจนไปทางออกได้สำเร็จก็จะปลดล็อกข้อมือที่ขังพวกนายไว้และคนที่ทำได้คนแรกเนี่ยจะได้รางวัลเป็นปืนเลเซอร์สุดฮิตจะเอาไปทำอะไรก็ได้จะไปฆ่าคนหรือป้องกันตัวเองก็สุดแล้วแต่พวกนายแต่จงอย่าลืมว่าต้องรีบออกจากเขาวงกตในโลกความเป็นจริงด้วยและรีบเข้าล่ะเพราะตอนนี้ฝูงแร็พเตอร์ได้เข้ามาจ้อยกันจ้อยกันและเริ่มหายวับไปส่วนในพวกคนที่เหลือเนี่ยพอได้เห็นสัญญาณนั้นก็พากันรีบลากเส้นเพื่อไปหาทางออกให้เร็วที่สุดครับและคนที่ทำได้คนแรกเนี่ยก็คืออัลเบิร์ตชื่อเต็มๆของมันก็คืออัลเบิร์ตจอมเขมือบนักฆ่าโรคจิตที่จะชิมเนื้อของเหยื่อก่อนที่จะฆ่าอย่างโหดเหี้ยมซึ่งพอมันได้ปืนมามันก็หันปืนใส่กับทุกคนพอก็บอกว่าพวกมึงต้องตายกันหมดกูเนี่ยจะเป็นผู้ชนะ
เออ
และพระเอกของเราที่หลุดมาเป็นคนที่2เนี่ยก็อ้อมมาข้างหลังมันก่อนจะกระแทกเขาจนสลบลงไปและตัวของเขาเนี่ยไม่ต้องการให้ทุกคนต้องมาตายที่นี่พวกเราต้องร่วมมือกันและรีบบอกให้ทุกคนเนี่ยรีบเล่นเกมของตัวเองให้เสร็จแล้วออกไปจากเขาวงกตอันนี้ก่อนที่ไอ้แร็พเตอร์3ตัวนั้นจะมางาบเราตายไปซะก่อนแต่เมื่อทุกคนนะครับสามารถปลดโซ่ตัวเองได้ก็พากันตามทางไปเรื่อยๆเพื่อหาทางออกยกเว้นแต่เจ้าหลวงจีนเลนที่ไม่รู้เดินไปไงมาไงแหละหลงเข้ามายังทางเดิมแถมพวกฝูงแร็พเตอร์เนี่ยก็ตามตูดเข้ามาด้วยก่อนที่พวกมันทั้งฝูงจะเริ่มล้อมเขาไว้ทุกที่ทุกทางและพอรู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องตายแง่แก่จะให้ยอมแพ้แบบเสือสิ้นลายได้ยังไงวะพี่แกเนี่ยก็เริ่มลำมวยต่อสู้กับพวกมันทันที เฮ้ยวิชามวยยกสูง
อย่าจัดจ้ว
ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่รอดแหละครับ ส่วนพวกฝูงแร็พเตอร์พอฆ่าได้หนึ่งแล้วก็พยายามไล่ล่าพวกคนที่เหลือต่อจนกระทั่งไปเจอพวกผู้รอดชีวิตพากันอัดอยู่ในช่องแอร์โชคดีหน่อยทักเกอร์พระเอกของเราเนี่ยได้ใช้ปืนเลเซอร์ยิงถ่วงเวลาฆ่าพวกมันได้ทั้งหมดเลยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเอาตัวรอดออกไปยังด่าน 3 ได้ แต่เมื่อทักเกอร์ออกมาเป็นคนสุดท้ายเขาก็ดันถูกจู่โจมโดยอัลเบิร์ตจอมเขมือบเพื่อหวังที่จะยึดปืนเขาคืน แต่พอมันยึดไปได้เนี่ยเขาพบว่าพระเอกของเราเนี่ยยิงจนกระสุนหมดไปแล้วครับ
ควายเอ้ย
ทักเกอร์เนี่ยก็เลยตรงเข้าไปอัดมันอีกรอบจนกระทั่งการปรากฏตัวของเจ้า Host ที่โผล่มาในครั้งที่ 3 เพื่อแนะนำวิธีเกมและกฎกติกาในด่านนี้ แถมเขายังมีรางวัลให้กับคนที่ออกมาคนแรก อย่างสเตฟานีอีสาวฆาตกรต่อเนื่องที่ชอบหลอกให้ผู้ชายมาขึ้นเตียง ก่อนจะฆ่าปิดปากอย่างเลือดเย็น และในประวัติของเธอเนี่ยได้ฆ่าผู้ชายมามากกว่า 32 ศพแล้วครับและรางวัลของเธอก็คือเครื่องโฮโลแกรมแผนที่ที่จะบอกจุดของระเบิดและหลีกเลี่ยงอย่าไปเหยียบมันและพอทันทีที่เจ้า Host นั้นได้หายไปไอ้สองพี่น้องเนี่ยก็เข้ามาแย่งโฮโลแกรมแผนที่จากเธอทันทีทักเกอร์พระเอกของเราก็พยายามขวางไม่ให้พวกมันเนี่ยทำร้ายผู้หญิงครับแต่มีหรือที่เขาจะสู้ได้2 รุม 1ยังไงก็ไม่ไหววะไอ้พวกนั้นเนี่ยก็แย่งเอาแผนที่คามือเธอไปเลยแถมมีเด็กจอยเนี่ยก็ดันมาพูดกับเขาว่าถ้าคุณไม่โหดที่นี่อย่าหวังว่าคุณจะรอดแต่ว่าในระหว่างที่สองพี่น้องกับไอ้หนึ่งค้ายากำลังเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้คนที่เป็นเจ้าพ่อค้ายาเสพติดก็เหนื่อยขึ้นมาก็เลยไปนั่งพักอยู่ที่เนินดินแต่ทันใดนั้นก็มีต้นไม้กินคนเนี่ยเข้ามาเขมือบหัวเขาเข้าไอ้เจ้าคนเป็นพี่เนี่ยก็พยายามช่วยเหลือมันฮะเพราะถ้าไอ้หมอนี่ตายเนี่ยเขากลัวแม่เขาที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะไม่รอดแต่ไอ้คนเป็นน้องเนี่ยก็บอกปล่อยมันตายไปเหอะมันหลอกเราเฉยๆแหละแต่ดูเหมือนว่ามันจะสายไปซะแล้วครับเพราะหน้ามันเนี่ยเละตุ้มเป๊ะไปเลยทีเดียวไอ้เจ้าคนเป็นพี่ก็พูดว่ามึงอย่าเพิ่งตายนะมึงต้องช่วยแม่กูก่อนส่วนไอ้เจ้าพ่อยาพอรู้ว่าตัวเองจะตายอยู่แล้วก็บอกว่ากูโกหกมึงเฉยๆแหละใครจะไปช่วยเหลือมึงไอ้โง่เอ้ยไม่มีสัจจะในหมู่โจรหรอกไอ้เจ้าคนเป็นพี่เนี่ยก็โมโหมากครับที่มาทำลายความหวังของเขาตัวเขาเนี่ยก็เลยจัดการกระทืบแม่งให้ตายคาตีนไปเลยแถมยังพูดออกมาอีกว่าเขาไม่มีแรงจูงใจที่จะเล่นเกมหานี่แล้วเพราะช่วยเหลืออะไรแม่ไม่ได้และที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือไอ้เจ้า The Host เนี่ยก็มาออนไลน์ออกอากาศให้กับผู้ชมที่กำลังดูไลฟ์อยู่พร้อมกับบอกว่าจริงๆแล้วแม่ของไอ้สองพี่น้องเนี่ยได้ตายไปเมื่อวานแล้วครับและทั้งสองคนที่อยู่ในเกมเนี่ยยังไม่รู้เรื่องนี้จุดมุ่งหมายของพวกเขานั้นคือการชนะเกมและมีลูกคนใดคนหนึ่งชนะเกมนี้และนำเงินรางวัลไปรักษาแม่ที่เป็นมะเร็งอยู่นั่นเองเรื่องมันเศร้าไปสำหรับหนังเกรด B แนวนี้นะเนี่ยเอาละและกลับเข้ามาในเกมกันอีกรอบที่พอพวกเขาทั้งหมดมาถึงฐานจัดเสบียงคนแรกที่สามารถฝ่าดงระเบิดไปถึงจะได้รางวัลเป็นมีดพกและกระสุนปืนเลเซอร์1ตลับแต่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะครับไอ้เจ้าผู้เป็นพี่ชายเนี่ยก็ไม่อยากเล่นเกมนี้อีกต่อไปเขาตัดสินใจที่จะไม่ก้าวเข้าไปในโซนปลอดภัยและปล่อยให้ตัวเองนั้นหัวระเบิดตายส่วนไอ้เจ้าคนเป็นน้องพอเสียใจได้ไม่นานเนี่ยก็รีบวิ่งตามคนอื่นแต่ว่ามันช้าไปแล้วครับเขาถูกพวกทราดอนเนี่ยกระชากขึ้นไปบนฟ้าก่อนจะปล่อยล่วงลงมาทับกับระเบิดตุ้มตายตามพี่มันไปในทันที ส่วนคนที่ไปถึงกล่อง supply คนแรกเนี่ยก็คือสเตฟานีซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ไปทั้งมีดและกระสุนปืนเลเซอร์ ส่วนทักเกอร์พระเอกของเราเนี่ยก็ขอลูกกระสุนปืนคืนครับแต่สเตฟานีเนี่ยไม่ให้เธอขอเก็บมันไว้ดีกว่าใครจะไปรู้เผื่อคุณเปลี่ยนใจขึ้นมาและหันมายิงฉันทีหลังจะว่าไงเหตุผลมึงรับได้งั้นมึงอยู่นี่แหละกูทิ้งแม่งและเมื่อทักเกอร์เดินจากเธอไปเขาไปพบกับอีเด็กจอยเนี่ยกำลังยืนชมวิวอยู่ฮะเขาเลยเข้าไปคุยกับเธอและบอกว่าอย่าเข้าใจผิดแล้วกันที่เขาช่วยมันในตอนแรกนั่นก็เพราะว่าอายุของเธอเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวกับลูกสาวของเขาแต่อีเด็กจอยเนี่ยก็บอกว่าเธอรู้เรื่องราวของเขาคุณต้องชนะเกมนี้เพื่อกลับไปหาลูกๆและตัวของฉันเป็นคนที่ไม่ชอบอะไร happy ending คุณจะต้องตายที่นี่แต่อยู่ดีๆนะครับก็มีเสียงกรี๊ดดังขึ้นมาทักเกอร์ต้องรีบวิ่งกลับไปดูก็พบว่าอีเจ้าสเตฟานีเนี่ยถูกไอ้เจ้าอัลเบิร์ตจอมเขมือบกระโดดเข้างาบคอเขาให้เลยเริ่มไล่ฆ่าเธอเพื่อแย่งชิงมีดซึ่งทักเกอร์เนี่ยก็มาขวางมันได้ก่อนแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ถูกมันใช้เศษไม้เนี่ยแทงเข้าไปที่ท้องจนปืนเลเซอร์หล่นตุ๊บลงไปบนพื้นไอ้อัลเบิร์ตไว้เห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งไปหาอีสเตฟานีและแย่งชิงเอากล่องกระสุนมาจนทักเกอร์ของเราเนี่ยจึงรีบเผ่นเข้าป่าไปสิครับจะอยู่ทำเพื่อแต่ดูเหมือนเจ้าอัลเบิร์ตเนี่ยจะหมั่นไส้พระเอกเราเต็มที่ฮะมันก็พยายามไปตามฆ่าพระเอกก่อนคนอื่นๆเนี่ยเอาไว้ที่หลังซึ่งพระเอกของเราก็แก้ปัญหาโดยการใช้วิธีที่โคตรฉลาดนั่นคือการใช้รอยเลือดเนี่ยแปะเป็นทางให้มันตามมาและอาศัยในจังหวะที่มันเผลอใช้ไม้ฟาดมันจนร่วงไปที่หน้าผาแต่ว่าจะเรียกหน้าผาก็ไม่เชิงครับเรียกว่าเป็นช่องเขาจะดีกว่าซึ่งไอ้เจ้าปืนเลเซอร์เนี่ยก็ดันร่วงลงไปด้วยเจ้าอาเบิร์ตจอมเขมือบก็ไม่อยากที่จะเสียปืนดีๆไปมันเลยไต่ลงเขาเพื่อไปเอาปืนนั้นขึ้นมาฮะแต่ว่าแทนที่มันจะได้ใช้ตัวของมันกลับถูกฝูงแมลงที่มาจากไหนไม่รู้พุ่งเข้ามาเขมือบตัวของเขาแทนส่วนทางด้านของอีเด็กจอยนั้นก็ดันไปซวยเจอกับเสือเซเบอร์ทูธที่กำลังจ้องเธอเขม็งพร้อมจะงาบเต็มที่แต่ว่าเธอก็มีไหวพริบที่ดีกว่ามันเธอเนี่ยไปยืนอยู่ในขอบเหวและรอให้มันกระโจนมาหาเธอเฮีย ไอเสือคนนี้ก็โดดเลยสิครับร่วงตุ๊บลงไปในช่องภูเขาและขึ้นมาไม่ได้แถมทันใดนั้นอีผู้หญิงสเตฟานีเนี่ยก็วิ่งมาพร้อมกับเลือดที่เต็มคอเมื่อเธอเห็นจอยก็พูดว่ามึงรอฆ่ากูเลยอีเวนแต่เด็กสาวจอยไม่พูดอะไรมากครับถีบแม่งร่วงลงไปจนเป็นอาหารเสือไปซะเลยจนท้ายที่สุดก็เหลือเพียงแค่2ชีวิตเท่านั้นที่ต้องมาห้ำหันกันในด่านสุดท้ายที่เป็นด่านทะเลทรายนั่นก็คือทักเกอร์กับอีสาวจอยซึ่งกฎเกณฑ์ที่ทาง The Host วางไว้ในด่านสุดท้ายเนี่ยมันโคตรจะง่ายเลยครับนั่นคือการหาลูกกุญแจที่ฝังอยู่ในทรายที่ไหนสักที่ที่มันซ่อนอยู่ในวงสีเขียวแถบนี้ซึ่งใครก็ตามที่สามารถหากุญแจและไขมันออกได้ก่อนก็ให้รีบวิ่งออกจากวงก็กลายเป็นผู้ชนะส่วนคนที่ออกไม่ได้ก็จะหัวระเบิดตายซึ่งก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยไอ้เจ้า Host ก็ไปบัฟคู่แข่งกันซะก่อนเพราะทักเกอร์พระเอกของเราเนี่ยมีคอนเซปต์ตรงที่จะไม่ฆ่าคนโดยเขาบอกว่านายรู้ไหมว่าลูกๆของนายเนี่ยเฝ้าดูอยู่นะนายเนี่ยฆ่าอีเด็กนั่นแล้วก็รอดกลับไปหาลูกๆซะก่อนที่ The Host จะหายวับไป และเกมนั้นก็เริ่มขึ้นครับแต่ตัวของทักเกอร์เนี่ยก็หาได้สนใจอะไรไม่เขาก้มหน้าก้มตาหาดอกกุญแจโดยไม่สนใจที่จะฆ่าไอเด็กจอยส่วนทางอีนักฆ่าโรคจิตอย่างอีเด็กจอยเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่สนุกเอาซะเลยกับเกมนี้เธอต้องการให้เขาต่อสู้ก็พยายามวิ่งไปอัดไข่เขาเหมือนเดิมฮะ
สู้ฉันสิลุง
พูดไปพร้อมกับพางกระทืบพระเอกไปเรื่อยๆแต่ไม่ว่าจะทำยังไงเนี่ยทักเกอร์ก็ไม่ตอบโต้เลยครับเธอเลยจำใจที่ต้องพูดความจริงออกมาอยากรู้ใช่ไหมว่าใครฆ่าเมียคุณฉันนี่แหละที่เป็นคนปาดคอเมียคุณเองก่อนตายเนี่ยเธอร้องอะเฮ้ยอะเฮ้ยเลยนะทักเกอร์พอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ของขึ้นในทันทีเลยครับพุ่งขึ้นไปและกระชากผมของเธอขึ้นมาพร้อมกับพูดว่ามึงพูดว่าไงนะอีนมแบนอุ้ยผู้หญิงโดนด่าอย่างนี้เจ็บจี๊ดสิครับและคนสองคนที่กำลังซัดกันเนี่ยมันจะมันตรงไหนไอ้เจ้า host ที่กำลังควบคุมเกมอยู่เนี่ยก็บอกว่าส่งเล็กซ์ไปและทันใดนั้นก็มีเสียงร้องของสัตว์ร้ายดังมาจากด้านหลังของพวกเขาและมันจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นอกจากไทรันโนซอรัสเล็กที่ขอเข้ามาแจมในเกมครั้งนี้ด้วยไอ้สองคนที่ตีกันอยู่เนี่ยก็ถึงกับเลิกตีกันในทันทีเพราะไม่อยากจะโดนแดกนั่นเองแต่ว่าตัวของทักเกอร์เนี่ยก็ดันโดนหางของเจ้าทีเล็กฟาดเข้าให้จนทำให้เขาเนี่ยหากุญแจได้ช้ากว่าอีจอยส่วนอีจอยเนี่ยก็คุยๆเคลียร์อยู่ได้ไม่นานก็ไปเจอกับกุญแจพร้อมกับไขก่อนจะรีบวิ่งพัดลาดหนีไปทางฝั่งไอ้เจ้า The Host ที่ดูไลฟ์อยู่เนี่ยก็ไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นครับมันยังไม่สนุกเลยเขาเลยจัดการใส่โปรแกรมเพื่อเพิ่มทีเล็กเข้ามาอีก2ตัวแต่มันก็โผล่แวบมาทันใจในทันทีฮะทีเล็กทั้ง2ตัวเนี่ยก็มายืนประจันหน้าขวางทางไอเด็กจอยอยู่ไม่ให้เธอเนี่ยวิ่งไปได้แต่แทนที่ไอทีเล็ก2ตัวที่เข้ามาจะไล่งาบไอเด็กจอยนะครับพวกมันกลับเลือกที่จะสู้กันเองและส่งผลให้เจ้าทีเล็กตัวแรกเนี่ยถึงกับยืนซื้อเวลาให้ทักเกอร์เนี่ยรีบหากุญแจของเขาต่อแถมในการต่อสู้ของเจ้าทีเล็กนั้นก็ทำให้มีมันตัวเลยนะครับล้มมาตายแล้วทับโซ่ของอีเด็กจอยจนเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะเผ่นหนีไปได้ไม่ว่าเธอจะกระชากโซ่นั้นออกมาแรงขนาดไหนก็ตาม The Host พอเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็งงมากอีหยังวะทำไมโปรแกรมมันเป็นอย่างนี้ซึ่งฝ่ายเขียนโปรแกรมเนี่ยก็บอกว่าเขาโปรแกรมพวกมันมาเพื่อให้มันแสดงความเป็นธรรมชาติมากที่สุดและที่พวกมันกำลังทำอยู่นั้นคือการหวงเหยื่อพวกมันจึงต้องสู้กันเองแต่ว่า The Host ไม่ต้องการอย่างนั้นครับ The Rating เนี่ยตกพอดีเขาเลยบอกให้ฝ่ายเทคนิคที่มีชื่อว่าซาวาน่าทำการแก้ไขตรงนี้โดยเร็วและไม่ว่าจะสั่งยังไงเนี่ยก็ไม่ได้ผลครับเพราะว่าไอตัวของคนที่ชื่อซาวาน่าเนี่ยถูกฆ่าตายไปแล้วฮะจากน้ำมือของฝ่ายเทคนิคอีกคนที่เธอนั้นเป็นพวกต่อต้านเกม Battle Royale และใช้ชีวิตคนมาเป็นสื่อบันเทิงสนุกสนานส่วนเรื่องราวในเกมนั้นพระเอกของเราก็สามารถที่จะหากุญแจได้ก่อนจะรีบไขมันเพื่อเป็นอิสระและพยายามกระเสือกกระสนวิ่งฝ่าฝูงพวกไดโนเสาร์ที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเช่นกันจนท้ายที่สุดแล้วเขาก็สามารถวิ่งออกมาจากวงสีเขียวได้ก่อนอีเด็กจอยซึ่งสุดท้ายแล้วชะตาของอีเด็กจอยโรคจิตเนี่ยก็หัวระเบิดแตกตายไปเลยครับและเมื่อชนะแล้วเขาก็ถูกช่วยเหลือจากทีมงานของลอร่าสาวสวยที่แอบแฝงเข้ามาเพื่อยุติเกมบ้าๆนี้แถมในตอนสุดท้ายเธอก็ออกอากาศพร้อมกับบอกจุดประสงค์ของเธอว่าพวกเราเป็นมนุษย์และต้องเลิกที่จะสนับสนุนอารยธรรมอันป่าเถื่อนพวกเราไม่ได้อยู่ในกรุงโรมในยุคที่กาเดอิเตอร์ห้ามหันกันเพื่อความบันเทิงพวกเรามีอารยธรรม อารยชน และเรานั้นเป็นมนุษย์ และในตอนจบนะครับ เธอเนี่ยก็บังคับให้เจ้า The Host สวมหน้ากากเพื่อเข้าไปสู่ในเกม ก่อนจะแวบไปยืนตั้งงานอยู่ตรงหน้าของเจ้าทีเล็กที่ถูกโปรแกรมมาให้ฆ่ามนุษย์ แต่พอเจ้าทีเล็กเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็งาบสิครับจะรออะไร ส่วนลอร่าที่กำลังยึดเกมอยู่ ก็ถูกพวกรปภที่บุกเข้ามาเพื่อจับเธอ แต่ว่าก็ได้มีการยิงปะทะกันขึ้น จนทำให้เธอและลูกสมุนเนี่ยพากันตายจนหมด และเมื่อเวลาผ่านไปทักเกอร์ก็ได้รับอิสระ และไปอาศัยอยู่กับลูกๆของเขา โดยที่ไม่มีประวัติด่างพร้อย ส่วนเกมของ Jurassic Game ก็จะยังคงดำเนินต่อไป ที่พวกเขารอก็มีเพียงแค่อาชญากรกลุ่มใหม่เท่านั้นเอง และเรื่องราวของ Jurassic Game ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ โอ้โห เรียกได้ว่าสปอยเรื่องนี้เนี่ยยาวมากเลย แต่ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกและชอบกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่วันนี้ผมยูซ่าถิ่นลาทุกคนไม่เพียงเท่านี้